เอามาต่อมาต่อ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่ เอาเรื่องความรอเป็นเพื่อน
เนี่ย
นี่ไงเจ เหมือนเราเรียกว่า
โอ้เจกระจอกอ่ะ
เออเรียกดอกอ่ะ
ตั้งใหม่เลย
ตั้งใหม่เลยไหม ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ นี่อ๋อตั้งก่อนเจเอามาชื่อเจออฟส่วนตัวนะครับ เร็วๆดูชื่อก็ตั้งดิเจ
ไม่มีมือเจมันส่งมาแล้วนะ
เออเจอมันตกหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เอ้ย
ย เอาไปว่า
เอาสมอสมอ
เนี่ยอะไรเนี่ย ที่หันไปดูอะไร
เนี่ย
หันไปดูอะไร หันไปดูอะไร
ไปดูเองเนี่ย
ไม่ร้อนเหรอ
เออ
เฮ้ย โยกมา ขอบตามเกินไป
เอาตั้งให้มันตรงตรงดิกูจะตัดแต่ตั้งอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหดูดูเนี่ย เป็นวิศวกรวิศวกรไม่ได้วิศวกรนะ
เออเป็นไรเนี่ยเจเป็นไรเป็นบ้าหมอทำได้เนี่ยเออเศร้าเศร้าเศร้าเลย
วิศวกร วิศวกรฮะ
เจอัดมาเยอะปะเนี่ยนี่มันมีสวกรนะเจ แป้งอ่ะ
นี่ไง
เอาเลยเอาเลยมามามา
ไม่เอานี้ไว้เอานี้
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เต็มบาทเจเลยเอาใส่ อ่ะเจเริ่มเลยคนแรก
มาเจเลยเราคนสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อจูนะต่อจูนะ
เอาดีเอาดีนะ
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าตกกูว่าตก
ยเขาป้อมเขาป้อม เวกเวก
นะครับคนดู
มาครับคนดูเยโด เอาเอาแล้ว
นี่นะครับนี่นะครับ
เจได้เลยเจเจเจ
เยลโล่เยอะ
ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ
อ่า
เฮ้ยตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ
ครับผม
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นี่
แล้วสู่เขาจะเจมอคุงนะครับ
อยู่อยู่กับใครนะ อยู่กับใครนะ
อยู่กับเพื่อนๆครับผม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อันนี้คนอันนี้ใช่ไหมครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
เออลืมชื่อเพื่อนแล้วเหรอ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
เออลืมชื่อ
แถมครับ
เออแชมป์เลยคนนี้คนนี้เขาชื่ออะไร
แขมนะผมผมชื่ออะไรครับเนี่ย
ตุ้ยครับ
ครับ
นี่เอ้ย
เออ แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยข้างหลังเราเนี่ย ขอออฟฟิตี้วอลโซนอยู่อะ
ตัวตึงคอยูตี้ครับ
นี่
ติดตามได้เลยฮะ
นี่ตัวตึงคอมดิตี้
อ่า
ตัวตึง
ตีตัดต่อ
เนี่ย
นี่ไง
ว่าตกว่าตก
เจเอาดีนะเจจับอะไรมานะเจ
นี่
เจ็บใส่ตัว
เออ
เอ้ยเจเริ่มเลยเจเจ มายังไงเจแล้ว เจโต้เอามือไง
รักเหรอ เป็นไงวะ
เดี๋ยวจับให้ เอาเจเริ่มเลยเจ เฮ้ย เฮ้ย
ดูมุมก่อนเล็ง
ผมจะไม่สอนจีบสาวนะครับ
เฮ้ ย
ผมจะมาให้ความคมนะครับผู้บิด
เฮ้ย
ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
เอาไงดี
ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเรา
เฮีย
ไม่ได้ไม่ได้
จะมีแรงไปจีบสาวนะครับ
ของกูก่อน
กูเหรอ เออเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดิ ดูมาก็ก็ก็เอาแล้วครับสวยแล้ว เจ๊เจ๊เจ็บเลยเจ๊ตั้งนี่
เจตั้งให้เจ
เจ๊เอาเจ๊เอาเจ๊เอา
อ่า
เจอย่าเบื่อดิขำนะเนี่ย เจมือเราขำเลยเนี่ย
เออเจ๊มือเจ๊มือเจ๊มือ
อ่า
ขำเลยเจ
ทำไม